ประเด็นของพระเจสัญญังนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆที่เราควรจะยึดถือเป็นหลักปฏิบัติไม่ใช่ว่าบวชมาแต่ก่อนมีล้มวัวมีฆ่าหมูฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรเสียเงินเสียทองมากมายขบวนแห่อะไรใหญ่โตแต่ก็บวชเนี่ย5 วัน 10 วันก็ลาสิกขาซะแล้ว ให้ดูประเด็นของพระเจสัญญังเป็นตัวอย่างได้ว่าพอบวชมาแล้วถ้าจะให้ได้ประโยชน์จริงๆแบบนี้แหละถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าเจ๋งจริงดีจริงการบวชไม่สึกทั้งๆที่มีชื่อเสียงมีเงินทองมีหน้าตาหล่อเหลาอะไรต่างๆเนี่ยนะตัดสินใจอยู่ในพุทธศาสนาแล้วไม่สึกเนี่ยจิตใจเด็ดเดี่ยวน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งยินดีต้อนรับสู่วงการพระพุทธศาสนา เจริญพร
พระเจสันได้ ตั้งใจไว้ยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราปฏิบัติสมาธิหรือว่าการออกบวชในคราวนี้เราตั้งใจว่าเราจะ ที่บอกไม่มีกำหนดเนี่ยคือเราจะไม่สึกเลยหรือเปล่าครับ
อย่างนี้มันก็พูดไม่ได้เนาะ
หรือว่า ครับ
เอาเป็นว่าก็ ไม่มีกำหนดก็คือเราก็อยู่ไปอย่างไม่มีกำหนดอยู่ไปเรื่อยๆนะแต่ความอยู่ไปเรื่อยๆนะให้มันมีคุณภาพ
ครับ ครับ
นะอยู่ในสมณเพศแล้วก็ต้อง รักษาศีล รักษาพระวินัยปฏิบัติครูบาอาจารย์ให้ดี
ครับ
นะแล้วก็ทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นเนี่ยอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคต เราก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ครับ
สะสมพลังจิตให้ดีจะเป็นพระหรือจะเป็นฆราวาส นะจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ถ้าเราทำสมาธิสะสมพลังจิตแล้วในความขัดแย้งมันก็ไม่เกิดขึ้น นะก็จะคุยกันรู้เรื่องปัญหาใหญ่ก็เป็นปัญหาเล็กนะแก้ไขได้อย่างที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวเอาไว้เพราะฉะนั้นประโยชน์เนี่ยมีมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนตัวของอาตมาก็คือเอาปัจจุบันเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็จะช่วยงานพระอาจารย์หลวงพ่อจะติดตามพระอาจารย์หลวงพ่อไปที่ประเทศแคนาดา แล้วก็ว่าจะไปเรียนหลักสูตรครูสมาธิซ้ำอีกทีหนึ่งเป็นภาคภาษาอังกฤษแล้วก็จะ ช่วยพระอาจารย์หลวงพ่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็วิชาสมาธิ ที่ประเทศแคนาดาด้วยแล้วก็ในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็สุดแล้วแต่ พระอาจารย์หลวงพ่อจะเมตตา
ครับ คราวนี้ต้องเรียนถามหลวงพ่อครับว่าอย่างนั้นเนี่ย คนทั่วไปที่เห็นเนี่ยนะครับเขาจะเข้าใจหรือเปล่าครับว่าการปฏิบัติสมาธิเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าตัวผมเองยกตัวอย่างครับหลวงพ่อถ้าผม มาลองปฏิบัติสมาธิแบบจริงจังแล้วก็ออกบวชบ้างเนี่ยหรืออาจจะไม่ต้องออกบวชก็ตามเนี่ยนะครับเป็นไปได้ไหมครับที่ตัวผมเองจะไม่อยากมายุ่งกับทางโลกแล้วเลย
ปฏิบัติในเรื่องของสมาธิเนี่ย มันก็มีน้อยที่จะมา เป็นขนาดพระเจสันเนี่ย
ครับ
ก็ว่า วาสนาหรือว่าสิ่งที่เป็นพลังจิตเนี่ย พระเจสันเนี่ยได้ทำเอาไว้เยอะแล้วเพราะฉะนั้นส่วนน้อยที่จะเป็นได้
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยหลวงพ่อถึงได้เน้นหนักว่าการทำสมาธินี่ควรทำพื้นฐานเพื่อให้มันเป็นประโยชน์ต่อตน และบุคคลส่วนรวมให้มีความสุข
ครับ
และทุกคนพากันเข้าใจว่าการมาปฏิบัตินี่ไม่ใช่ว่ามาปฏิบัติกับหลวงพ่อแล้วก็จะเป็นแบบพระเจสันทั้งหมดมันไม่ใช่
ครับ <laughs> ครับ อย่างนี้ขอถามด้วยหลวงพ่อครับในความเข้าใจเนี่ยนะฮะหลายคนเนี่ยมองว่าหรือว่าหลายคนเข้าใจนะฮะว่าพระเจสันเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ปฏิบัติมาในชาติที่แล้วคือจิตเนี่ย คือถ้าเกิดภาษาเขาเรียกทั่วไปคือเป็นคนที่มีมาอยู่แล้วจิตอาจจะบันทึกมาตั้งแต่ชาติที่แล้วพอมาถึงชาตินี้ได้เข้ามาปฏิบัติกับหลวงพ่อแล้วก็มาการทำสมาธิโดยถูกทางเหมือนกับแป๊บเดียวเราก็เลยคลิกเลยนี่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อันนั้นก็ถูกต้องพูดอย่างนี้ก็ถูกต้อง
ครับ
แต่ทีนี้ จะเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นได้ทั่วไป
ครับ
แต่เป็นส่วนน้อย
อ่าฮะ
เมื่อมาปฏิบัติแล้วเดี๋ยวบวชหมดไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ <laughs> ตอนเนี้ย
มันเป็นไปไม่ได้
อ๋อครับคือไม่ได้ว่ามาปฏิบัติแล้วเดี๋ยวจะบวชเหมือนพระเจสันหมดนี่ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับส่วนตัวของพระเจสันเองนะครับเราตอนที่เราได้ใช้ชีวิตมาปกติเนี่ยเราได้มีความรู้สึกไหมครับว่าตัวเราเองเนี่ยไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปคือเหมือนกับมีบันทึกมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นคนปกติดีทุกอย่างนะ
ครับ
<laughs> ตอนเป็นฆราวาสก็ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ แตกต่าง หรือว่ารู้สึกว่ามีความ วิเศษหรืออะไร
ครับ
ก็เป็น คนธรรมดาธรรมดา แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้เนี่ย คือเมื่อมีพื้นฐานมา
ครับ
นะพื้นฐานจากการทำสมาธิทำโดยไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคาดหวังอะไร เราทำเอาปัจจุบันเนี่ยเอาพลังจิตอะนะพลังจิตก็เหมือนการสะสมทรัพย์อะ
ครับ
ในการดำเนินชีวิตประจำวันเราสะสมทรัพย์เรายังมีทรัพย์ไม่ถึงเราก็ยังใช้จ่ายไม่ได้ ยังจะมีบ้านไม่ได้มีรถไม่ได้ อย่างนี้เพราะว่าเรายังไม่มีทรัพย์
ครับ
แต่เราคิดไปแล้วว่าเราอยากจะมีบ้านเราอยากจะมีรถเราก็ได้แต่คิด แต่เราไม่มีทรัพย์ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็เหมือนกัน เราคิดไปถึงวิปัสสนาคิดไปถึง ขั้นนู้นขั้นนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ไม่มีทรัพย์ไม่มีพลังจิต ในทางปฏิบัติคือพลังจิตพลังจิตยังไม่ได้เริ่มผลิตเลยแต่คิดไปแล้วมันก็ฟุ้งซ่านแล้ว
ครับ
ก็บ้าแล้วอย่างนั้นก็เขาเรียกว่า <laughs> ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ อย่างที่พระเจสันบอกว่าเราจะต้องปฏิบัติสมาธิเนี่ยไม่ใช่ว่าปฏิบัติทั่วไป ที่ไหนก็คือหมายความว่าปฏิบัติทั่วไปยังไงก็ได้คือต้องปฏิบัติสมาธิในทางที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องให้มัน เป็นสัมมาสมาธิสมาธิถูกต้องเนี่ยแล้วก็ต่อเนื่อง
ครับ
เมื่อต่อเนื่องนี่เขาก็จะเป็นไปในกระบวนการ
ครับ
ไปเป็นอัตโนมัติ
ครับ
เป็นไปโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องทำอะไรเราแค่บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเดี๋ยวเขาจัดระบบของเขาเองเขาจะฟอกจิตฟอกใจให้มันขาวสะอาดให้มันใสสะอาดระดับจิตจะยกขึ้น
ครับ ครับ
ปัญญาจะทะลุปรุโปร่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่าเดี๋ยวผมเย็นนี้ทำได้เลย
เอาทำได้เลย
ทำได้เลยผมสามารถทำได้เลย
ทำได้มีหลักสูตรนี้ให้พระครู
ได้เลย <laughs> ครับ
เรียกว่า วิธีสาสมาธิเนี่ยทำได้หมายความว่า
ครับ
วันละ15 นาที
ครับ
เราแบ่งเป็นเช้า5 นาทีกลางวัน5 นาทีเย็น 5 นาที
ครับ ครับ
แค่นี้นะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย
ครับ
แต่ว่าให้ทำทุกวัน
นะฮะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเราก็ได้สะสมแล้ว
ครับ สุดท้ายนี้ครับหลวงพ่อครับอยากจะให้ หลวงพ่อช่วยฝากถึงประชาชนที่ดูอยู่ตอนนี้ได้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิครับหลวงพ่อ
ว่าในการที่ หลวงพ่อเปิดสมาธิขั้นพื้นฐานเนี่ย <coughs> ต้องการที่จะ ขยายสมาธิให้กว้างไกล เพราะว่าถ้าจะสอนวิปัสสนานี่คงจะแคบลง เมื่อเป็นเช่นนั้นหลวงพ่อก็จึงได้วางแผน ให้ทุกคนสามารถมาทำสมาธิได้
ครับอยากจะให้พระครูช่วยกล่าวฝากอะไรถึงสถาบันพลังจิตตานุภาพสักหน่อยได้ไหมครับ ครับ
สถาบันพลังจิตตานุภาพนี่ก็ เปิดเป็น2หลักสูตร คือจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
เริ่ม 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ก็จะมีเรียนภาคทฤษฎี1 ชั่วโมง เรียนภาคปฏิบัติอีก1 ชั่วโมง
ครับ
โดยแบ่งเป็นเดินจงกรม30 นาที
ครับ
นั่งสมาธิอีก30 นาที และในขณะเดียวกันก็มีถามตอบปัญหาด้วยนะ
ครับ
อันนี้
เด็กเด็ก
เรียกว่าไฮไลท์
เด็กเด็กนี่เรียนได้ไหมฮะสมมติเป็นเด็กประมาณ
ได้
7-8 ขวบเด็กๆได้เลย
7 ขวบก็เรียนได้ เขามีหลักสูตรยุวสาสมาธิ
ครับ
สมาธิสำหรับเยาวชน และมีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ ครับ
คนที่ไม่ว่างจันทร์ถึงศุกร์ก็มาเสาร์อาทิตย์ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าเรียนเช้าหน่อย 9 โมงเช้าถึงบ่าย 4 โมง
ครับ ครับ
อันนี้เรียนทั้งวันก็จะได้ความรู้
ครับ
เมื่อได้ความรู้แล้วเหมือนกับคนอยู่ในที่มืด พอเดินออกมาจากที่มืดก็เจอแสงสว่างเขาจะเลือกทางเดินของชีวิตได้ไงเหมือนท่านเจสันไง
ครับ ครับ
ถือว่าอยู่ในที่สว่างเท่านั้นเนี่ย
เอาละครับก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อกราบขอบพระคุณพระครูประหลัดแล้วก็พระเจสันอย่างมากครับ Big Talk ในวันนี้ทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็อิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับกับเรื่องราวของพระเจสันที่ได้สละทางโลกแล้วก็ตั้งมั่นที่จะอุทิศตนเพื่อศึกษาแล้วก็เผยแพร่พุทธศาสนา ผมก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุครับ